เฮ้ยเรามาช้าไปหรือเปล่าวะเนี่ยเคีย ฉันมาแล้วเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
อะไร นี่ดูนี่ฉันซื้อปลามาทำไมนายตกปลาอย่างนั้นนายบอกให้ฉันซื้อปลามาเนี่ยฉันก็ไปซื้อปลาทอดมาจากตลาดเนี่ย
ก็เวลาเราตกปลาไม่ได้เราจะได้มีข้ออ้างในการไปบอกเขาว่าเราตกได้ไงล่ะ
อ๋อเหรอแต่ไม่เป็นไรเพื่อนเอางี้ฉันรู้ว่านายจะกากนายจะหัวทิ่มนายอาจจะกระจอกนายอาจจะโคตรไก่เวลาตกปลาอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเพื่อนฉันซื้อปลาทอดให้นายกินแล้วเรียบร้อยแล้วฉันเอานี่มาด้วย
อ๋อ
ปลาทองที่นายชอบไงมันชื่อบ๊วยเนี่ย
โอ้มันด่าฉันไม่อยู่เลยมันบอกพง
ไม่ใช่ปลาแบบว่าเวลามันหายใจไงมันจะแบบปากแบบจู่ๆแบบโว้วโว้อะไรประมาณนั้นอ่ะ
โอ้ไอ้บวยนี่เดี๋ยวจับทำปลาทองทอดเลย
คิดมากว่ะ คิดมากไอ้นี่นี่ตกปลาด้วยไหมฉันว่าจะเอาโดรนมาถ่ายพวกแบบ วิวบรรยากาศเล่นๆอะไรเงี้ยลงแบบ IG Story แบบแอคสาวอะไรเงี้ยเพื่อน
เอ้ยก็ดีนะการที่เธอแอคงั้นสาวจะชอบเราก็ได้
แล้วคิดดูดิ บอกเลยว่าเวลาเรามีโดรนแบบเรามีภาพมุมสวยใช่ไหมสาวก็จะจีบนายเพราะว่านายแบบหุ้ยบินโดรนสวยจังเลยอะไรเงี้ย
แบบผู้ชาย taste ดี taste ดีจังเลยอะไรเงี้ยอู้ดีว่ะ
โอเคมางั้นฉันบินโดรนเล่นกันหน่อยดีกว่าไหม
ขออนุญาต taste ดีเลย
ดูไหมอันนานมาช่วยเลือกฉากมาว่าจะได้ฉากมาไหน
ดูนี่ขอดูด้วย ได้
บินก่อนเลยแล้วกัน
ฉันอยากได้ฉากแบบฉันนั่งหล่อๆอะไรเงี้ย
ครับ Official
โอ้ยบินโดรนนี่ละเว้ย
โอ้โหโคตรสูงอ่ะฉันในมุมหล่อๆแบบเสยผมอะไรเงี้ย
โอ้โห มา เอ้ยมาเมยเต็มไปหมดเลยนายพวกเราไม่น่าพวกเรายืนสองคนอยู่ข้างล่างน่ะ
เอ้ยไอหัวดำขาวนี่มันหล่อจังเลย
เอ้ยโบกมือกล้องหน่อยโบกมือกล้องหน่อยเร็วเอ้ยโบกมือกล้องหน่อยโย
บอกเลยโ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 ย
นั่นแหละตามนั่นแหละโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะหามุมกล้องบินก่อนนะ เอ
ขอแบบวิวสวยๆเลยนะแอคสาว
้ ย
taste ดีอะไรเงี้ย
ใช่มามือได้เต็มไปหมดเลยเดี๋ยว ข้างหน้าเหมือนจะมีคนด้วยเหรอ
มีคนแถวนี้ด้วยเหรอ
เขาก็ตกปลาเหมือนเราเลยเพื่อนแต่บ่อน้ำเขาไม่ได้เล็กไปเลยนะ
มันเหมือนแอ่งน้ำมากกว่านั้นแหละ
น่าใช่เขาคุยอะไรกันวะน่ะเฮ้ยไอ้เทียอะไรวะน่ะเพื่อนเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย ฮะ
ไปคิดสายฟ้าอะไรอ่ะแล้วมันตัวอะไรวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวแล้วเอ้ย
เพื่อนเขาเห็นเราเขามีสติ
มันเห็นโดนซามี่
เขาเฮ้ยไปแล้วหนีแล้วหนีแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวมันวิ่งตามซามี่
ตามไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนฝีเท้ามันกำลังมา
เร็วซามี่เร็วกว่านี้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 
ฝีเท้าเฮ้ยแล้วโดนฉันละเฮ้ยเพื่อน
พื้นมาสั่นพื้นมาสั่น
มันจะทำอะไรอ่ะ
อะไรมาทำอะไรอ่ะ
มันทำอะไรอ่ะ
ซามี่
เฮ้ย
มันมากระโดด
มันกระโดดมาแล้วเฮ้ย
อย่าเราซามี่มาดูเราต้องรีบไปอย่าหันกลับมามองเพื่อนอย่าหันกลับไปมอง
เฮ้ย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  เฮ้ยจะติดอะไรอ่ะไม่นะ
เร็วซามี่ซามี่
เอ้ยเชียเฮ้ย
โอ้
ถูกใจแล้วนึกว่าโดนกินเข้ามาเพื่อน
เราตายแล้วเหรอเพื่อน
ฉันว่าเราน่าจะยังไม่ตายนะเพื่อนนะแต่อาจจะคิดมากไปเองอาจจะคิดมากไปเฮ้ยเคียศพใครอ่ะ
ใครอะ
มีสตีฟสองคนนอนอยู่ตรงนี้เฮ้ยลุงครับลุง
ไม่ หายใจแล้วลุง
เขาตายแล้วแน่เลยเพื่อนเฮ้ยในตัวเขาเดี๋ยวเขามีอะไรในตัวด้วยอ่ะ
อะไรอะ
เหมือนเป็นเสื้ออะไรบางอย่างอ่ะเพื่อนหรือว่าจะเป็นเสื้อนักสำรวจที่เขาล่ำลือกันว่ามีนักสำรวจที่แบบว่าหลงยุคมาอยู่ในยุคเราอยู่อ่ะเพื่อนคือนักสำรวจหมายถึงว่าใช่นักสำรวจไงก็คือพวกแบบว่าพวกที่เขากำจัดหรือว่าตัวที่มันพาพวกเรามาเนี่ยมันคือไททันวะเพื่อนเขาอะกำลังคุยกับคนบางคนที่แม่งเหมือนคุยกันไม่ถูกคอแน่เลยกลายเป็นไททันแล้วฆ่าคนนั้นที่เราบินโดรนเจอไง
คืออะไรเนี่ย ใช่หรอ นักสำรวจ อ๋อ
ฉันว่าอย่างนั้นแน่เลยนายคิดว่าใช่ไหม
มีโอกาสเป็นไปได้นะ
นั่นเราต้องติดเครื่องสามมิติก่อนแน่เลยว่ะติดเครื่องเราติดเครื่องก่อนใส่มีดงมีดาม
นายต้องมีแก๊สนะรู้สึก
มีแก๊สแล้วในนี้มีแก๊สอยู่แล้ว
ฉันเอาแก๊สอะมาให้
มันมีอยู่แล้วนี่ในเนี้ย
มีเหรอ
เออมีอยู่ในนี่ไงในเครื่องเนี้ยโอ้ยแล้วฉันไม่เคยใช้เครื่องย้ายสามมิติด้วยนะเคยใช้ไหมเนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยเหมือนกันเออจะไหวกันไหมเนี่ยเพื่อนโอเคเดี๋ยวฉันลองก่อนชักดาบก่อนแล้วก็โอเคประมาณนี้เนาะโอเคฉันว่ามันก็เราก็ใช้ได้อยู่นะเพื่อนใส่ลิงอะไรเงี้ยโอเคเฮ้ย
ใส่ก่อนปุ๊บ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 
เอาล่ะ พวกแกที่อยู่หลังกำแพงอ่ะ
แกเป็นใครอ่ะ
ใครอะ
ฉันคือไททัน60เมตรที่จับพวกแกมายังไงล่ะ
อ้าว
จับพวกเราไปทำบ้าอะไร
ใช่
ตอนนี้ฉันต้องการทหารเพิ่ม ถ้าพวกแกไม่เข้าร่วมกับฉันแกต้องตาย
เกี่ยวเอาไปดีวะ
งั้นเราต้องเข้าร่วมงั้นเราไปตาย
แต่ว่าถึงเพื่อนแต่ว่าฉันดูในหนังหลายเรื่องมาเข้าโลกก็ตายเพื่อน
เออมันอยู่ฝั่งตัวร้ายด้วยว่ะ
ไอ้ตะโกนไปเลยบอกให้มันรู้ไป
ฉันไม่เข้าสิ่งที่ฉันจะเข้าคือ
ไม่เข้าหรอกเฟ้ยที่เข้าคือเข้าผับเท่านั้น
ใช่
เออแต่ไม่เด็กคนเป็นคนเท่าไหร่หมายถึงว่าเข้าห้างสรรพสินค้าเท่านั้น
งั้นฉันจะกัดนิ้วเลยนะฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ย ฟ้าผ่าข้างหน้า
อะไร ฟ้าผ่าเอาไว้ดิสมิมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
แล้วเราจะไปไหนเราจะไปไหนต่อเราจะไปไหนต่อเพื่อน
ยังใช้ไม่เป็นเลยใช้ไม่เป็นเลย
เออใช่ใช่ไหมเขียวมันมาแล้วเอาเขียว
มันมาแล้วเราต้องไปข้างหน้า
ข้าหัวมันข้าหัวมัน
ปุ๊บ
ไปฮึบฮึบฮึบ
ไปเร็วไปเร็วเร็ว
โอเค ไปเพื่อนไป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 เฮ้ยเพีย
ปุ๊บ เร็วสามี
มันตามมาแล้วไปดิฮึบฮึบโอเคเฮ้ยไปเพื่อน
มายังอ่ะ
นายสามารถใช้แก๊สได้ด้วยเพียมันมาแล้วมาแล้วไปเร็วเฮ้ย
เฮ้ย ปุ๊บ เร็วสามีสามีสามี
โอ้ยไปหนึ่งมันติดเพียมาพังกำแพงเข้ามาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ย
มันพังแล้วเหรอ ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ยชุบโอเค
อย่าได้อย่าทำเพื่อฉันนะ
เราข้ามมันไม่น่าไหวแน่เลยเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ย
ฉันช่วยขู่ เราต้องไปหลังคอมันอะใช่ไหมถ้าตามทีนี้แล้วอะ
โอ้ย โอ้ย ใช่ใช่แต่ว่านายอย่าลืมนะเว้ยถ้าเป็นในการ์ตูนหรือเป็นในหนังอะ60 เมตรอะมันจะมีควันที่มันร้อนแรงมากเราไม่สามารถเข้าตัวใกล้มันได้เลยเพื่อน
โอ้
ใช่เข้าใจไหมเพราะฉะนั้น
เข้าใจละฉันไม่เคยดูอะ
ไปกัน ปึ๊บโอเคปึ๊บ ปึ๊บระวังด้วยเพื่อนโอ้ยปึ๊บโอเคโอ้ยอุปกรณ์ฉันไม่ทำงานมันไม่ทำงาน
เร็ว ไป อุปกรณ์นะสามีฉันก็ไปช่วย
โอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามานะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
เกือบ แล้วเกือบแล้วอุ้ย
อะไรบ้าง
อุปกรณ์ฉันไม่ติดอีกแล้วอ่ะมันใกล้จะพังแย่แล้วมันจะทุบหินที่ฉันอยู่แน่เลยเพื่อนเฮ้ยอุปกรณ์ฉันไม่ทำงานเฮ้ยเอ้ย
เอาไปดิสามี ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเพื่อนได้แล้วไปแล้วไปแล้ว
ร้อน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 
โอ้ยระวังระวังแล้วมันมีแก๊สด้วยมันมีเสียงแก๊สอยู่ที่ไหมน่ะเฮ้ยชุบ
โอเคปุ๊บ
ชุบ ชุบชุบโอเคคิดว่าเรา
โอเคสามีเดี๋ยวอู้สามีข้างหน้าก็มี
มีอะไร
แต่ท่านตัวอื่น
แต่ตัวข้างหลังอ่ะ
ไอ้ตัวกระดาษปล่อยไปก่อนก็ได้อาจจะตามมาไม่ทันเราต้องรีบทำเวลา
โอ้ไป โอเคฮะงั้นเราดูตรงนี้ก่อนไปเฮ้ยเพื่อน
โอเค
ปึ๊บไอ้เฮ้ยไอ้เราเคลียร์ข้างหน้าหมดก่อนไป
มาดิมาดิ
เคลียร์หมดก่อนเคลียร์หมดก่อนเร็วเร็วเอาเลย
มาดิ ใครอยู่มาดิ
ไอ้ สวยปึ๊บเอ้ยไอ้
โอ้มันตีไกลมากสามี
ไอ้ ไอ้รอเพื่อนมือมันยาวไงนายอย่าลืมมือมาดิไอ้
ระวังมันตีเจ็บมากเพื่อนระวัง
โอ้ยโอ้ยฉันจะตายจะตายฉันเหลือหนึ่งปึ๊บปึ๊บไปหนึ่งก่อนที่ตัวข้างหลังจะมาเราต้องเคลียร์ตัวข้างหน้าหมดก่อนเร็วเร็วเร็ว
โอเค
ปึ๊บไอ้
ฉันรออยู่ฉันรออยู่ฉันรอให้ฉันรอให้
เฮ้ยไอ้ โอเคตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งปึ๊บ ไอ้ไหวไหมเพื่อนไหวไหม
มาดิไหวอยู่ไหวอยู่มาดิ
ไอ้ โอเคสวยเก็บศพ
โอเค
โอเคข้างหน้าแล้วไปไงต่ออ่ะ
ประตูเปิดยังประตูเปิดยังอ่ะ
อย่าเปิดอย่าเปิดหรือว่าเราต้องหากลไกอะไรบางอย่างแน่เลย เดี๋ยวนะเช่นเหมือนอะไรบางอย่างอ่ะไปดูนะ
อะไร
ช่วยไงเช่นปุ่ม1 2 3 เรียบร้อยเปิดไหมเปิดไหม
โอ้เปิดแล้ว เปิด
เฮ้ยแกมาแล้วข้างหลังมาแล้วไปเร็ว
โอเค
ตามไปแล้วมาตามไปแล้วไปเร็ว
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห แย่แล้วมาตามมาแล้วมันจะพังกำแพงเข้ามาแย่เราต้องรีบปีนเราต้องรีบปีน
แซมมี่นี่แหละเรา ต้องรีบไป
ใช่ใช่โอเคไปเลย
เราลาทิ้งห่างแล้วเราทิ้งห่างแล้ว
โอเค โอ้ยโอ้ยใส่สลิงมันใช่มาติดอ่ะโอ้ยไปเลยนะเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
แซมมี่เราแซมมี่
ไปอยู่ไปอยู่
ฉันเหมือนแบบฉันคล่องมากเลยหรือชาติที่แล้วฉันเป็นนักสำรวจวะ
เดี๋ยวมันจะ โอ้ยหรือว่านายจะเป็นนักสำรวจไม่ใช่ที่แล้ว
เอ้ยเป็นไปได้
เป็นไม่ได้เลยวะโอ้เพื่อนข้างหน้าเดี๋ยวนะ
โอ้โห
เราต้องกดสวิตช์ทั้งหมดเหรอ
มันเราไปดูข้างหน้าก่อนไหม
ข้างหน้าคืออะไรไปดูก่อนไปถ้าว่ามันจะคงตามมาเร็วๆนี้ไม่ได้หรอกไป
ไป
ไปเว้ยปึ๊บโอเคปึ๊บโอ้ยฉันว่าฉันก็เตรียมเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไหม
นี่เพื่อนแค่เราต้องอันนี้นายเห็นไหมเราต้องโอ๊ยเดี๋ยว โอ้ยไปดึง โอเคเราต้องกดให้ไฟเนี่ยทุกอันมันติดใช่ปะเห็นไหมสี่ดวงโอเคงั้นเราต้องกลับไปกดที่ร้านเพื่อให้ประตูมันเปิดไปกลับก่อนกลับก่อน
ขึ้นมา อ๋อเข้าใจละ โอเค
ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ
ชุบ
โอเค ปึ๊บ ชึบ
อันนี้อันแรกปะ
ไหนอันแรก
เฮ้ยสามีมันตามมา
เร็วๆรีบเปิดแล้วเพื่อนกดเลยกดเลย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเคสวย
เปิดแล้ว
ไฟไม่ติดเลยอ่ะไปดูนะโอ้ย อ๋
มาดูติดยังอ่ะ
อเหมือนจะติดแล้วนึงเพื่อนติดแล้วนึงเตียนเดียวผมเพิ่งติดเมื่อกี้
โอเค เราต้องหาอีก3อันปะ
ฉันต้องหาสามอันอ่ะเร็วก่อนที่มันจะมาใช่เจออันนึงแล้วไปหาสองอันที่เหลือนะ
ได้
ปุ๊บโอเคเปิดแล้วหนึ่งอัน
อันนี้ใช่ข้างล่างอันนึง
เจอหนึ่งเปิดเลยกดเลยกดเลยโอเคเฮ้ยเพื่อนไฟติดแล้วไฟติดแล้วไฟติดแล้วสองอันเลย
เหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
เหลือเดียวเหลือเดียวเท่านั้น
สามีมันตามมาแล้ว
เราต้องหาท้ายก่อนเพื่อนก่อนที่มันจะมาเร็ว
ชุบ
เร็วมันพยายามปีนมันพยายามปีนอยู่ไหนอะท้ายอะ
มันมาแล้วสามีมันกลับ อันท้ายไม่รู้นายเราดูแถวข้างล่างดูฉันไปดูแถวข้างบนให้ไอ้หลักข้างล่างของแบบไอ้ซากปรักพังอะ
เจอแล้ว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 ปึ๊บโอเคแล้วก็ปึ๊บโอเคโอเคแล้วก็กดปุ่มเรียบร้อยเพื่อนเสร็จแล้วเปิดยัง
ชุบ อุ้ย มันตามมาแล้วตอนนี้มันกำลังขานมา
ตูมันยังไม่เปิดเลยให้เปิดแล้ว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 โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพื่อนไปเร็ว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 โอเคฉันว่าเดี๋ยวมันต้องพังกำแพงเข้ามาแน่เลยเห็นไหมมันกำลังมาน่ะเห็นไหมน่ะไปเร็วไปกัน
ไปยัง ชุบ ฟึบ ว้าย เห็นแล้ว
ไปกันเถอะ
ไปกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทางออก
ดักหน้าเราแล้วเพื่อนมันมาโคตรเร็วเลยเอางี้ฉันว่าเราจะไม่หนีต่อไปแล้วเราสู้มันเลยไหมเพื่อน
มัน โอเค ฉันรู้ว่าแกมีสติปัญญาแต่บุฉันมีมา
โอเคงั้นโอ้ยมันระเบิดได้ด้วย3 2 1บุกเลยนะ1 2 3 ไป
แล้วมันยิง ไม่ไปเดี๋ยวนั่นไม่ใช่ทางกลับทางกลับรอก่อน
อ๋อโอเคไปเพื่อนเลย
แกกูหน่อย
นี่แกปล่อยระเบิดได้ด้วยเหรอไอ้60 เมตร
ลองหล่นนะเพื่อน
ระวังเพื่อนระวังปึ๊บ
ชุบ
อุ้ย
มันดีไปไหน
ข้างล่างไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ระวังด้วยอย่าจะไปไหน
สามี
เอ้ย
ระวังนะ
เอ้ย ระวังอยู่เฮ้ จะไปไหนปะไอ้ตีอยู่นี่เว้ยไอ้ตีไปอยู่ตีไปอยู่ไอ้ตีขามันตีขามันล้มตีขามันล้มไอ้ไอ้ทุบเดี๋ยวมันระเบิด
มันของมันแรงมาก ใจอยู่ ฉันพยายามตีหลังคอมันอยู่
ลองมาระเบิดลองมาระเบิดทุบทุบ
ชุบ
พยายามตีขามันให้ไอ้ทุบลองระเบิดด้วยเพื่อนลองระเบิดด้วย
เราต้องตัดขามันก่อนเพื่อที่จะทำให้มันแบบวิ่งหนีไม่ได้
ลองระเบิดด้วยลองระเบิดด้วยทุบ
หลบอยู่หลบอยู่
ทุบเจอกันหน่อย60 เมตรไอ้
ไปเร็วไปเร็ว
ตีมันไอ้ตีมันตีขามัน
ชุบ เราตัดขาเอ็นขามันก่อน
ตีขามันต้องตัดขามันตัดขาไม่ได้เพื่อนตัดขาไม่ได้ถ้ามันอยู่นิ่งๆขามันอยู่นิ่งให้มันอยู่นิ่งโอ้ยนายทำอะไรนายทำอะไรอ่ะ
ฉันจับได้แล้วจับได้แล้วฉันจับได้แล้ว เจอกระบวนท่าเอคเมิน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 
นายทำอะไรอ่ะ ไอ้คือแมนเว้ยเขาเรียกอ่ะโอเคขามันไอ้
เนี่ยครับ อ๋อ
ไอ้ไฟทัน
ฉันจับขามาได้แล้ว
ไอ้ตีมันเพื่อนตีมันตีมันตีมัน
อะคเมิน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 
ตีมันฮึบฮึบ
ตีอยู่
ฮึบนี่นี่ นี่เข้ามาได้เฮ้ยฉันเท้าข้างหน้ามีทางออกด้วยไปเร็วไปเร็วไปเร็วตีไม่ได้เอาเลยจังหวะนี้แหละเฮ้ย
ชุบ ฉันไม่ฉันติด
ฉันพยายามอยู่ฉันช่วยนายอยู่ อย่าไอ้มาดิเอาเลยเพื่อนจังหวะนี้แหละไอ้ เดี๋ยวมันหายไปไหนอะเราสำเร็จเลยใช่ไหมเพื่อน
สอบไปแล้วเพื่อนกลับบ้านกัน
โอ้ไม่เห็นเก่งเลยเนาะ
เอาล่ะพวกแกเสร็จฉันแน่
เฮ้ยมันจะไม่ตายเพื่อนมันอยู่ข้างบน
เดี๋ยวไม่ตายดิอ๋อกระชัยเป็นเหรอ
เอ้ย ฆ่ามันได้ฆ่ามันได้มันมีเครื่องยามีติดในตัวเราฆ่ามัน
พวกแกฉันเป็นนักดาบระดับหนึ่งเลยนะ
แต่มันไม่ได้ท่านมัน
เฮ้ย
นักดาบหนึ่งอะไรผู้ฉันน่าจะเป็นอันดับหนึ่ง
เริ่มจากโซโล่แล้วแหละเอ้ยนี่นี่ฆ่ามันเร็วปุ๊บนี่นี่ปุ๊บชุบระวังด้วยเฮ้ย
หายไปไหนแล้ว
เอ้าตายแล้ว
ตายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เมื่อกี้นั่นเป็นควันจากค้างคาวเว้ยไหนไหนมันอยู่ไหน
มาไปไหนคืออะไร
ดูสิแกมันหัวมันหัวมันหัว
เฮ้ย
เนียนมากเหรอไอ้แก่ได้โดนลงมาดินะจริงอ่ะลงมา
พวกฉันน่าจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งเฟ้ยไม่มีหรอกที่เนี้ยอันดับหนึ่งอะไร
ลงมา เฮ้ย นี่นี่นี่แค่ข้ามไปเลยเอาต้องข้ามมาเพื่อนเฮ้ย
อันดับสอง
อย่า นี่แน่ ลงมา
เฮ้ยมันนอนสู้เลยเหรอ
ลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บชึบมันเก่งมากเหรอมันเก่งมากเหรอมาดิ
มันจะดูถูกกันเกินไปละ
ฮ่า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 
ขับบ้าอะไรเวนอยู่ไหน ไม่ไหนของมันอีกแล้ว
มาไหนแล้ววะ
เวนเฮ้ยมันเร็วมากเลยเพื่อนตัวนี้มันน่าจะเก่งมากเก่งจัดเลยอ่ะมันไปไหนของมันวะเพื่อนเราหามันไม่เจอเลยเนี่ย
ใช่ ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเจอแล้วข้างล่าง
แก๊สจะหมดแล้วด้วยเฮ้ยแก เฮ้ยเอามาเลยเพื่อนฉันต้องฆ่ามันจังหวะนี้เฮ้ยมันนอนมันนอนมันนอน เฮ้ยฉันฆ่าตั้งแต่ประดับหนึ่งของโลกได้แล้วเพื่อน
งั้นตอนนี้นายเป็นอันดับสองแล้วฉันเป็นอันดับหนึ่ง
ไม่ใช่ฉันหาอันดับหนึ่งนี่ตีเลย
เฮ้ยโอ้ยเจ็บ
เนี่ยน่าเห็นว่าข้างหน้าบนน่าจะเป็นทางออกแปลว่าเราอยู่ชั้นใต้ดินแน่เลยใช่เมื่อกี้ดินเหมือนจะระเบิดนะโอเคงั้น
ไม่ใช่เหรอ โอเค
คือไปกันเถอะเพื่อนไป
ไป